นี่นะคะ คุณลุงสั่งให้ช่างมาแก้หน้าต่างนะคะ นี่ค่ะ ช่างก็มาแก้หน้าต่างให้คุณลุงวันนี้ ก็ถ่ายคลิปไปให้คุณลุงดูนะคะ ว่าช่างได้เข้ามาซ่อมหน้าต่างเรียบร้อยไม่มีปัญหา คุณลุงถึงสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตก็โทรวิดีโอคอลโทรมาเลยค่ะ ช่วงที่ช่างกำลังมาซ่อมหน้าต่างพอดีก็ได้คุยกันนะคะ คุณลุงถึงสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตแล้วเตรียมต่อเครื่องไปแอตแลนตาค่ะ นี่นะคะก็ได้คุยกัน ส่งกำลังใจให้กัน คุณลุงบอกว่า คุณต้องกลับมาสดใสเหมือนเดิมนะ ผมรอความสดใสของคุณอยู่ ทุกอย่างให้มันผ่านไป ไม่ต้องคิดอะไรนะคะ นี่นะคะ ความน่ารักของคุณลุง นี่ส่งจูบให้กันไป
นี่นะคะ สีผมใหม่สีน้ำตาล นี่นะคะ ก่อนไปเที่ยวทำสีผมก่อนจะได้สดใส สมกับเป็นที่รักของคุณลุง คุณลุงบอกว่าคุณต้องกลับมาสดใสและน่ารักเหมือนเดิม
ทำสีผมใหม่นะจ้าจ้ากลับมาสดใสเหมือนเดิม ไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าเราต้องสู้ต่อไป คุณลุงบอกว่าทุกอย่างก็ให้มันผ่านไปนะคะกำลังใจที่ดีจากคุณลุง คุณลุงเป็นคนน่ารักค่ะ ตอนนี้คุณลุงก็ถึงแฟรงก์เฟิร์ตแล้ว ก็ยังโทรมารายงานเหมือนเดิมนะคะ ว่าถึงไหน และความห่วงใยของคุณลุงก็ยังห่วงใยเราเหมือนเดิม ต่อไปก็จะไม่เล่าถึงเรื่องมิจฉาชีพแล้วนะคะก็ต่อไปก็จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆ ระหว่างพี่บุ๋มกับคุณลุงดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่ต้องมีเรื่องเศร้าให้ใครๆเขามองเรื่องเป็นเรื่องดราม่าเนาะทุกอย่างก็ให้มันผ่านไปเป็นบทเรียนที่เราควรจะรู้ไว้เนาะว่าเราควรจะระวังตัวให้มากกว่านี้นะคะ นี่นะคะพรุ่งนี้พี่บุ๋มก็เดินทางเข้ากรุงเทพค่ะ ไปเยี่ยมน้องๆที่กรุงเทพ แล้วก็จะไปทะเลกัน คุณลุงบอกว่าไปพักผ่อนเลย จะได้ลืมเรื่องต่างๆ แล้วก็กลับมาสดใสเหมือนเดิมนะคะ มาออกกำลังกายดูแลสุขภาพกันดีกว่าค่ะ พี่บุ๋มอายุ 58 ปี สูง 154 นะคะ น้ำหนัก 47 กิโลค่ะ